สวัสดีค่ะวัยเก๋าทุกคนนะคะ วันนี้ค่ะปูจะมาชวนชาววัยเก๋านะคะ มากด Subscribe หรือว่ากดติดตามช่องของวัยเก๋ายกกำลังสองกันค่ะ ผ่านกับทางโทรศัพท์มือถือแบบง่ายๆนะคะ ก่อนอื่นค่ะ ทุกคนต้องมาสมัครอีเมลกันก่อนนะคะ ค่ะ ทีนี้เรามาสมัครอีเมลกันยังไงนะคะ ให้วัยเก๋ามาตรงที่ลักษณะเป็นตัว G ตรงนี้นะคะ หรือว่าเขาเรียกว่า Google Chrome นะคะ กดเข้าไปค่ะ แล้วก็พิมพ์คำว่าสมัคร Gmail เลยค่ะ กดเข้าไปนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะคะ จนมาเจอคำว่าสร้างบัญชี Google ของคุณนะคะ แล้วคุณก็กดเข้าไปเลยค่ะ มันจะขึ้นมาหน้านี้นะคะคำว่าสร้างบัญชี Google แล้วก็ให้ใส่ชื่อให้ทุกคนใส่ชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็แนะนำว่าให้ใส่เป็นชื่อจริงนะคะนามสกุลก็เป็นภาษาอังกฤษนะคะทุกคน ตรงรหัสผู้ใช้บางทีทาง Gmail อะค่ะ เขาจะขึ้นมาให้เราเองเลยนะคะ หรือเราจะใช้ตรงนี้ก็ได้ หรือไม่งั้นก็คือเราจะเปลี่ยนเป็นชื่อของเราเองก็ได้นะคะถ้าใส่ชื่อลงไปแล้วจะขึ้นเป็นตัวสีแดงแบบนี้ แสดงว่าชื่อนี้ใช้ไม่ได้ ให้เปลี่ยนใหม่ค่ะ ลองดูนะคะว่าใช้ได้ไหมการตั้งรหัสนะคะ ใส่รหัสลงไป รหัสผ่านถ้าเกิดว่าวัยเก๋ากลัวจำไม่ได้วัยเก๋าจดไว้นะคะ ยืนยันอีกครั้งหนึ่งค่ะเพื่อเป็นการดูว่ารหัสที่เราใส่เนี่ยถูกต้องเหมือนกันไหมนะคะ ตรงรหัสผ่านแล้วก็ตัวยืนยัน เราก็คลิกไปที่แสดงรหัสผ่านนะคะ ถ้าเกิดว่าโอเคตรงกันแล้วเนี่ยเราก็กดปิดไปนะคะ อย่าลืมว่าทุกคนต้องจดรหัสผ่านของตัวเองไว้ด้วย ตรงชื่อผู้ใช้ถ้าเกิดว่าไม่มีสีแดงขึ้นมาแล้วแสดงว่าชื่อนี้ใช้ได้นะคะ กดถัดไปเลยค่ะจะขึ้นมาหน้านี้เขียนว่ายินดีต้อนรับสู่ Google นะคะ อีเมลของเราจะโชว์อยู่บรรทัดนี้ เราใส่เบอร์โทรศัพท์ลงไป หมายเลขโทรศัพท์ ให้ใส่หมายเลขโทรศัพท์ที่เราใช้อยู่ณปัจจุบันค่ะ ใส่วันเดือนปีเกิดค่ะ ส่วนของปีเนี่ยให้ใส่ปีคศ ถ้าเกิดว่าใครจำไม่ได้ว่าปีคศของเราเป็นปีคศอะไรนะคะ เราก็เอาปีพศลบด้วย 543 ก็จะกลายเป็นปีคศของเรานะคะ เพศใส่นะคะ ถัดไปค่ะเรียบร้อย ที่ขึ้นมาตรงนี้เบอร์โทรศัพท์เป็นสีแดงแสดงว่าเราใส่เบอร์โทรศัพท์ผิดนะคะ กดถัดไป ขึ้นมาหน้านี้ เลื่อนลงมาค่ะ จนมาเจอคำว่าฉันยอมรับ กดฉันยอมรับ สร้างอีเมลนามสกุล gmail.com เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะทุกคน